Give it to me like.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซอร์ในครั้งนะคะ กับช่องโปรฟอร์ด by Nanny ค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีค่ะ ก่อนรับชมคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโปรฟอร์ด by Nanny ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปนะคะรถยนต์ฟอร์ดและการตกแต่งเท่ๆนะคะ วันนี้นะคะแนนจะพาทุกท่านนะคะ มาชมอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะกำลังรอคอย นั่นก็คือ Next Gen Ranger รุ่น Stormtrak นั่นเองค่ะ สีขาวสวย ๆ แบบนี้นะคะ มาถึงโชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถทดลองขับนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลล์นั้นได้เลย เดี๋ยววันนี้แนนจะพาไปชมนะคะว่ารถเดิมๆที่มาจากโรงงานนะคะ ให้อะไรมาบ้างนะคะสำหรับรุ่น Stormtrak นะคะ จะมีทั้ง สี่คูณสี่ และ สี่คูณสอง นะคะ ในส่วนของ สี่คูณสอง นะคะราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีดด้วยนะคะ แล้วก็ระบบ สี่คูณสี่ นะคะสำหรับสายออฟโรดห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเช่นกันค่ะ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะคะ เทอร์โบคู่ทั้งตัวขับ สอง และขับ สี่ เลยนะคะ ไปดูกันดีกว่านะคะว่าตัวรถให้อะไรมาบ้างนะคะ และสวยแค่ไหนค่ะ เราเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าสายตาสวยๆ โดดเด่นเลยนะคะอะคริลิกด้านบนนั่นเองนะคะสำหรับอะคริลิกนะคะ ให้มาเป็นสีดำด้านสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ เป็นคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ ดี เอ็น เอ ของรุ่น Stormtrak นะคะ แล้วก็ตัวกระจังนะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับตัวกระจังเป็นสีดำเงาสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ โลโก้สีพิเศษนะคะสำหรับรุ่น Stormtrak แล้วก็อยู่ในตัวของ Everest Sport นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับกล้องด้านหน้านะคะ ตัวนี้มีกล้องด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่ฝังมาจากโรงงานเลยนะคะ ฝั่งละ สาม ดวงแบบนี้นะคะ ให้ค่าแสงสีขาวนะคะ เอกลักษณ์ของ Stormtrak เลยที่หลายๆท่านรอคอยนะคะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากๆนะคะ ตัวจริงสวยมากๆนะคะ พร้อมกับกระจังที่มาพร้อมกับแผงรังผึ้งระบายความร้อนได้ดีนะคะ เป็นแผงรังผึ้งขนาดใหญ่สีดำเงาสวยๆแบบนี้เลย โดดเด่นและลงตัวมากๆนะคะสำหรับด้านหน้า แล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะ ด้านล่างนะคะสำหรับตัวกันชนด้านล่างนะคะ จะออกแบบมาเป็นดีไซน์แบบตัว H สีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็แข้งด้านล่างจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วจะมีคลิปที่เป็นลูกเล่นนะคะ ที่เพิ่มมาในส่วนของรุ่น Stormtrak นะคะ ก็จะเป็นคลิปสีแดงแบบนี้นะคะ โดดเด่นนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตนะคะ ดูหรูหราและเท่มากๆนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมด สี่ จุดค่ะ และในส่วนของระบบไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้ให้มาพร้อมกับชุดไฟแบบอัจฉริยะ นั่นก็คือชุดไฟแบบ Matrix แอล อี ดี ให้มาเลยในส่วนของตัว Stormtrak นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับ สอง และขับ สี่ นะคะ เป็นชุดไฟ Matrix แบบนี้มาให้เลย ชุดไฟ Matrix นะคะเขาจะมาพร้อมกับลูกแก้วโปรเทคเตอร์ สอง ดวงนะคะ ก็จะมีดวงด้านบนและดวงด้านล่างนะคะ พร้อมกับไฟช่วยเลี้ยวนะคะ อันนี้ก็จะมีระบบกันแสงแยงตาให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็จะมาพร้อมกับไฟตัว C ที่เป็น C Cam นะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นเลยนะคะ ให้ค่าแสงสีขาวนะคะ มองยังไงก็ชัด มองมาแต่ไกลค่ะ โดด โดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะคะสำหรับตัวชุด C นะคะ ที่เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ มองชัดเจนค่ะ Next Gen Ford แน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ ตัดด้วยสีดำเงานะคะ ลงตัวนะคะ แล้วก็ล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อ built-in มาจากโรงงานให้แล้วนะคะ ตัวซุ้มล้อเป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขนาด สาม นิ้วนะคะ แนบไปกับตัวรถเลย แล้วก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ที่เป็นชุดแต่งต่างๆนะคะ ที่เป็นในส่วนของตัว Ranger ทั้งหมดนะคะ สามารถตกแต่งเข้าไปที่ชุดตัวของรถ Stormtrak ได้เลยนะคะ อีกหนึ่งจุดนะคะสำหรับไฮไลท์ของตัว Stormtrak นะคะสำหรับล้อแม็กนะคะ รุ่น Stormtrak นะคะ ให้แม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วมาเลยนะคะ ตัวแม็กนะคะ เป็นสีดำ flat black แบบนี้นะคะ เป็นการดีไซน์ในส่วนของล้อแม็กเป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ โลโก้ Ford ชัดเจนนะคะ แล้วมีคลิปสีแดงแบบนี้นะคะ โดดเด่นมากๆเลย เฉพาะรุ่น Stormtrak นะคะ ตัวยางนะคะ ตัวนี้ตัวยางเป็นยาง Goodyear นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองห้าห้า ค่ะ ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับดิสเบรกทั้งหน้าและหลังด้วยให้ระบบมาดีนะคะ ในส่วนของชุดโช้คนะคะ โช้คเป็นแบบ monotube มาทั้งข้างหน้าและข้างหลังด้วยนะคะ ตัวรถนะคะดูสปอร์ตหรูหรามากๆนะคะ แล้วก็ให้ระบบการขับขี่มาดีด้วยนะคะ แก้มข้างนะคะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ เป็นตัว C นะคะ เป็นขอบเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ พร้อมกับคำว่า Bi-Turbo นะคะ บ่งบอกเลยนะคะว่าเป็นตัวเครื่องยนต์เท่าไหร่นะคะ เป็นเทอร์โบคู่นะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็เจาะจริงระบายความร้อนได้จริงค่ะ ตัวครอบกระจกนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ให้มาเรียบร้อยแล้ว และกล้องด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะใช้ร่วมกับกล้องด้านหน้าและกล้องด้านหลังนะคะ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่ปลายกระจกนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ blind spot มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระพริบเตือนเป็นสีส้มนะคะ เวลาที่มีรถมาที่จุดอับนะคะ อันนี้ก็ให้มาดีสำหรับระบบการขับขี่ตัวนี้นะคะ เอกลักษณ์อีกหนึ่งจุดสำหรับรุ่น Stormtrak นะคะ ที่เฉพาะรุ่นเลยนะคะ นั่นก็คือตัวราวหลังคาด้านบนนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ เป็นทรงยกสูงนะคะ และราวหลังคาสามารถปรับสลับไขว้นะคะทำเป็น rack ด้านบนได้ด้วยนะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะเลยด้วยนะคะ ตัวราวหลังคาเฉพาะรุ่น Stormtrak นะคะ ที่เป็นแบบนี้ให้นะคะ และด้านข้างนะคะ จะมาพร้อมกับอะคริลิกด้านข้างนะคะ ที่เป็นคำว่า Stormtrak นะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ สีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีแดงนะคะ อันนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ พร้อมกับลายสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นลายมาใหม่เฉพาะรุ่นเลยนะคะ มิติด้านข้างนะคะ ตัวซุ้มล้อนะคะ ดูสวยลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับรถเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ หรืออยากทดลองขับติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วอีกหนึ่งจุดนะคะที่เป็นไฮไลท์สำหรับตัว Stormtrak นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว roll bar ของเขานั่นเองนะคะ ตัว roll bar เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ พร้อมกับสามารถปรับระดับตามการใช้งานของลูกค้าได้นะคะ พร้อมกับชุดครอบท้ายกระบะนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเลยนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัว roll bar นะคะ สามารถพับเก็บตำแหน่งด้านบนได้ด้วยนะคะ เวลาเราบรรทุกก็สามารถเปิดพับขึ้นได้นะคะ แล้วก็อย่างที่แนนแจ้งนะคะ ตัวราวหลังคาด้านบนสามารถสลับไขว้เป็นเหมือน rack บรรทุกด้านบนได้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะสำหรับ Stormtrak นะคะก็ ดี เอ็น เอ ของ Next Gen เลยนะคะ อย่างที่แนนแจ้งนะคะ ท้ายกระบะก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่ของเขานะคะ ไฟเบรกยัดตำแหน่งลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ตำแหน่งที่ชัดเจนขึ้นมองเห็นได้ง่ายขึ้นนะคะ พร้อมกับช่องนะคะ สามารถล็อกกุญแจด้านหลังได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ ที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เฉพาะรุ่น Stormtrak นะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังนะคะอะคริลิกด้านหลังค่ะ Stormtrak นะคะ สีดำนะคะ ตัดด้วยขอบสีแดงสวยและลงตัวนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เต็มโคมทรงนาฬิกาทรายนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยลงตัวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็กันชนด้านล่างนะคะสำหรับกันชนเป็นสีดำเงาค่ะ มาพร้อมกับลอนกันลื่นขนาดใหญ่นะคะ ดี เอ็น เอ ของ Next Gen นั่นเองนะคะ แล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านล่างทั้งหมด สี่ จุดนะคะ อันนี้ระบบต่างๆให้มาดีมากๆนะคะ แล้วก็ตัว Stormtrak นะคะ ไฮไลท์ของเขาเลย มามาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นั่นเองนะคะ ปกติเกียร์ไฟฟ้าจะอยู่ในรุ่นของ Everest นะคะ แล้วก็ตัว Raptor นั่นเอง ไปดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับตัว Stormtrak นะคะ ภายในนะคะอย่างที่แนนแจ้งสำหรับ Stormtrak นะคะ จะมาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะคะ ตัวเกียร์ไฟฟ้า สามารถปรับเป็นแบบ manual ได้ด้วยนะคะ ตัวเกียร์เป็นเป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า และก็โหมดการขับขี่นะคะ ในส่วนของตัวขับ สอง นะคะ ก็ให้เกียร์ไฟฟ้า e-shifter แบบนี้มาเลยนะคะ แล้วก็ตัวขับ สี่ นะคะ จะมี Bond Drive Mode นะคะ เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ มาพร้อมกับแท่นชาร์จไร้สายค่ะ แล้วก็ตัวจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay ค่ะ Android Auto และสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ด้วยนะคะ เช็คสถานะต่างๆนะคะ สั่งสตาร์ทรถผ่านทางแอปพลิเคชันได้ด้วยนะคะ ในส่วนของแผงคอนโซลค่ะ เป็นสีดำนะคะ เดินตะเข็บด้วยสีส้มนะคะ สกรีนคำว่า Stormtrak นะคะ แล้วก็จะมีไฟนะคะ Ambient Light ในห้องโดยสารมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-Pass นะคะ เอกลักษณ์เขาเลยนะคะ จะตัดด้วยตะเข็บสีแดงแบบนี้นะคะ ในส่วนของหน้าปัดนะคะ หน้าปัดดิจิตอลด้านหลังพวงมาลัยนะคะ จะเป็นขนาด สิบสองจุดสี่ จะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ display กราฟิกสวยๆ แบบนี้เลยในเหมือนกับตัวรุ่นพี่เขาที่เป็นตัว Raptor เลยนะคะ ให้หน้าปัดพวงมาลัยมาสวยด้วยนะคะ และอีกหนึ่งจุดนะคะสำหรับตัว Stormtrak นั่นก็คือตัวเบาะหนังของเขานั่นเองนะคะ ตัวเบาะหนังนะคะจะเป็นสีดำนะคะ เดินตะเข็บด้วยสีส้มพร้อมกับปักคำว่า Stormtrak นะคะ แล้วก็ตัดด้วยหนังกลับนะคะ อันนี้ก็สวยและลงตัวมากๆนะคะ เป็นเบาะหนังแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ แปด ทิศทาง ถุงลมนิรภัยให้มาทั้งหมด เจ็ด ลูกเลยด้วยนะคะ แล้วก็ระบบการขับขี่ให้มาครบเลยนะคะสำหรับตัว Stormtrak ค่ะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยนะคะหรูหราเลยสำหรับตัว Stormtrak นะคะสำหรับ Stormtrak นะคะ ให้มาทั้งหมดเลย สี่ สีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยชอบสีไหนนะคะ จะมีสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ สีดำค่ะ สีเทาดำและอีกหนึ่งสีพิเศษนะคะ ก็คือสีส้มเพิ่มอีก หมื่น บาทนะคะสำหรับรุ่นรถ Stormtrak นะคะ กับราคาค่าตัวขับ สอง นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็ตัวขับ สี่ นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร และออปชั่นต่างๆนะคะ ที่ให้มาแบบเต็มเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สวยและลงตัวดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลล์แนนได้เลย เบอร์ของแนนอยู่ด้านบนนี้ค่ะ เบอร์ของแนนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สี่ หก สี่ สอง สาม หก สี่ ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ E A R L underscore ค่ะ N A N เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ท้ายคลิปค่ะ จะมี คิว อาร์ code แปะไว้ให้ที่ท้ายคลิปด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ code ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลล์แนนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ฟอร์ดรุ่นใดนะคะ การซื้อขายนะคะ หรือจะเป็นการตกแต่งนะคะ แต่งได้ทุกแบบทุกสไตล์ค่ะ ชอบแบบไหนทักมาได้เลยนะคะ เซลล์แนนยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง โปรฟอร์ด บาย Nanny ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Give it to me like.
I love you. I love you.